กับสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านพี่น้อง คลิปนี้จะมาอัปเดตล่าสุดจากทางเพจดังได้โพสต์ถึงเรื่องการถอนฟ้องแม่บาทนี้พี่น้อง เกิดยังเกิดอีกแล้วบาทที่นี่อ่าเพจคุณนิกกี้ชีเสิร์ฟเพิ่นได้โพสต์ถึงเรื่องนี้ว่า ฟ้องเองถอนฟ้องเอง ชีวิตขาขึ้นของอีมาลี สงสัยกลัวแพ้คดี แล้วโดนเยาะเย้ย รีบร้อนถอนตัวก่อน คดีวันก่อนก็แพ้ยับเยิน แถมตีมึนไม่พูดถึง ไม่โพสต์ขอโทษ รับบทนางเงียบสงบ แม้บาดนี้พี่น้อง เพิ่นเว้าถึงเรื่องดังกล่าว ใครถอนฟ้องกันแน่ในส่วนของเรื่องนี้ ทาง เอฟ ซี ว่าก็มาลีไงว่าซั่นว่า หลายคนหลายคอมเมนต์ก็บอกว่า ถ้าพลาดอีกก็คือติดคุกแน่นอน บ่ขอโทษแบบนี้ถือว่าเพิกเฉยเลย บางท่านก็เว้าถึงว่าในส่วนของทาง เอฟ ซี มาลีบ่รู้อิหยังเยาะเย้ยคนอื่นฉ่ำเลย เพราะมันไม่ได้ยินจากปากแม่มันไง มันไม่เชื่อใครว่าแม่พวกมันแพ้ ถูกแม่หลอกแล้วบ่กล้าบอกความจริง กับพวกมึงปล่อยให้พวกมึงมากัดกัน เห่าคนอื่นไปทั่ว เมื่อไหร่จะตื่นรู้ เอฟ ซี อีมาลีทั้งหลายปาด เอฟ ซี ท่านนี้เว้าถึงว่า เอฟ ซี มาลีนี่ก็คือบ่อ่ายอมรับความจริงประมาณนี้พี่น้องบอกว่าบ่ได้ยินจากปากของทางแม่ก็เลยบ่เชื่อก็เลยถูกหลอกไปแบบนี้ประมาณนี้พี่น้อง บางท่านก็บอกว่าเรื่องดังกล่าวมันฟ้องเอง ถอนเอง แพ้เอง มีคนเดียวนี่ละสูบ่มีไผดอกนอกจากมาลีแล้ว ไม่มีใครทำแบบนี้ได้ว่าซั่นว่า บางท่านก็ว่าคราวก่อนคดีของคนอื่นชนะ โพสต์ดีใจคือจั่งคดีของเจ้าของอ่าบาดที่นี้ฟ้ามีตาที่ไหนได้คดีของคนอื่นว่าซั่นว่าพี่น้อง บางคอมเมนต์ก็บอกว่า คนแบบนี้ไม่มีจิตสำนึกหรอก ฟ้องคนไปทั่วว่าซั่นว่า บางท่านก็บอกว่า ฟ้องกี่คนก็แพ้ แพ้หมดไหมเนี่ย ยังไม่เห็นชนะสักคดี บางคอมเมนต์ก็บอกว่า ถ้าบ่ชนะเขาสิมีคนออกมาขอโทษเขาบ่พากันเว้าหยังกะอย่าแซะหลายว่าซั่นว่าพี่น้องปาดบ่รู้ว่าเว้าถึงมาลีไหนเนาะพี่น้องเนาะในส่วนของทาง เอฟ ซี เพิ่นก็เว้าอ่าไปนำกันไหลลื่นไปนำกันได้คือเก่าพี่น้อง บางคอมเมนต์ก็ว่า ฟ้องเองถอนเองนักเลงพอว่าซั่นว่า บางท่านก็บอกว่า แล้วเขาถอนฟ้องใครล่ะ คือบ่รู้เรื่องน้อบาดที่นี่พี่น้อง เอฟ ซี เขามาคอมเมนต์ถามทันทีว่า ถอนฟ้องใครกันแน่ หลายคนหลายท่านก็บ่รู้เรื่องพี่น้องว่า เพิ่นถอนฟ้องผู้ใดแล้วไปฟ้องอันใดเรื่องอีหยังอีกน้อบาดที่นี่ว่าซั่นว่า นั่นล่ะพี่น้องในส่วนของเรื่องดังกล่าวเนาะพี่น้องเนาะเกี่ยวกับเรื่องการถอนฟ้อง แล้วเรื่องดังกล่าวทางเพจดัง อีกเพจหนึ่งเพิ่นก็ได้โพสต์ถึงเรื่องนี้คือกันพี่น้องว่า ณศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกหมอลำซุปตา แปลวเปาว่าซั่นว่า ถอนฟ้องคดีอาญา ต่อพ่อใหญ่เกิก ในฐานเบิกความอันเป็นเท็จต่อศาล ไม่ได้เริ่มก็เท่ากับเสมอ ไม่แน่ใจว่าซุปตามาแนวใด แต่หาทางสงบเถิด จะเกิดผลงื้อว่าซั่นว่าพี่น้อง หลายคนหลายคอมเมนต์บอกว่าก็พอสิฮู้แล้วละว่าเป็นไผว่าซั่นว่า แป๋วเปาว่าซั่นว่า บางท่านก็ว่าสาวมั่นใจหลงตัวเองคักเป็นไดบาดนี้กำนำแล้วว่าซั่นว่าพี่น้อง เอาบาดนี้พี่น้อง ในส่วนของเรื่องนี้เนาะพี่น้องเนาะก็ทำเอาเป็นในส่วนของทางชาวเน็ตฮือฮาสนั่นกันเลยทีเดียวว่า สงสัยกลัวแพ้ซ้ำซ้อน ถึงรีบถอนฟ้องแน่ๆปาดพี่น้อง แล้วพี่น้องคิดเห็นกันจังใดในเรื่องนี้ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจดวงได้เด้อเดี๋ยวถ้ามีข่าวมาอัปเดตใหม่ เดี๋ยวเจดวงสิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อจ้า คลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเจดวงไว้แน่เด้อสวัสดีจ้า